สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด หมอเผยไม่ให้ตรวจคัดกรองไม่ใช่ทางออก นับว่าการระบาดของโควิด -19 ในประเทศไทยกำลังเข้าขั้นวิกฤต เมื่อหลายๆโรงพยาบาลเริ่มมีจำนวนผู้ติดเชื้อที่เข้ามารับการรักษามากขึ้น จนหลายโรงพยาบาลต้องปิดจุดตรวจคัดกรอง เพราะไม่สามารถมีเตียงรักษาผู้ป่วยได้ ล่าสุดทางด้านแพทย์ด่านหน้าได้ออกมาโพสต์ข้อความว่า การไม่ให้เขาตรวจไม่ใช่ทางออก ชัดเจนมากกว่าตอนนี้ทุกเคสที่มา คือมาช้ามากๆ เพราะเขาตระเวนไปหลายที่แล้ว หาไม่ได้สุดท้ายก็หอบมาถึงโรงพยาบาล ก็ต้องทำให้เขาอยู่ดี แล้วผลการรักษาก็แย่เพราะมาถึงช้า นี่คือภาพฟิล์มคนไข้ที่ ARI คลินิกพร้อมประวัติป่วยมา 9 วัน ที่ไปไหนก็ไม่มีใครตรวจให้ จนต้องมาที่นี่ อยากให้ผู้มีอำนาจแก้ไขสิ่งนี้โดยด่วน ตรวจให้เยอะแยกให้เร็วหาเตียงเหลืองส้มให้พอ เพื่อป้องกันหรือลดการเกิดเคสแดงให้ได้มากที่สุด บอกเลยทุกวันนี้แลบกทมตรวจไม่ถึงครึ่งของศักยภาพที่ทำได้หรอก เพราะกฎเพี้ยนๆที่ต้องแอดมิดให้ได้ใน 24 ชั่วโมงบ่นมาตั้งแต่ซีซั่นสมุทรสาคร ตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิม พร้อมทั้งต่อมาทางเพจใกล้ชิดหมอ ยังได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้ด้วยว่า ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าหลายโรงพยาบาลมีคำสั่งให้หยุดการตรวจจริงๆค่ะ แม้จะมีอาการแม้จะมีประวัติเสี่ยง แม้จะสงสัยว่าเป็นแน่ๆ ตอนนี้ทำได้เพียงบอกว่าไม่สามารถตรวจได้ทุกกรณี เพราะแต่ละโรงพยาบาลไม่มีที่รองรับคนไข้ใหม่แล้วค่ะ บางโรงพยาบาลกำลังจะต้องตั้งเกณฑ์เพื่อเลือกว่าใครจะมีโอกาสรอดมากกว่า เพราะตอนนี้เครื่องช่วยหายใจไม่พอแล้ว บางคนนอนรอเตียงอยู่ที่ห้องฉุกเฉิน จนอาการทรุดอาการแย่ลงและเสียชีวิต ตอนนี้บุคลากรทางการแพทย์ที่อยู่ในภาวะซึมเศร้าเพิ่มขึ้นทุกวัน เพราะเรารู้ว่ามาตรฐานคืออะไร และตอนนี้ถึงเวลาที่เราต้องปฏิเสธและทอดทิ้งคนบางคน เพื่อจะช่วยบางคนเอาไว้ การเป็นคนหน้างานไม่สนุกเลยค่ะ การต้องปฏิเสธคนไข้ทั้งๆที่รู้ว่าเขาหวังพึ่งเรา ไม่ใช่เรื่องที่จะชินชาได้เลย พวกเราเสียใจจริงๆที่ไม่สามารถช่วยทุกคนอย่างเท่าเทียมกันได้ ตอนนี้ไม่มีอะไรพอสักอย่างจริงๆ ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ